น้องแมว น้องแมวนั่งรอนก นั่งรอนกที่จะบินลงมา นั่งรอนกที่จะบินลงมาจับดิน นั่งรอนก รอนกกระจอกบินลงมา บินลงมาเพื่อที่จับนก แต่ว่าก็บ่ทันได้มีนกลงมาจักตัว นั่งถ่าอยู่ ยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็ลมหนาว ลมหนาวพัดอย่างแฮงเลยมื้อนี้ อากาศเย็น ลมหนาวพัดอย่างรุนแรง อากาศเย็น อากาศเย็น น้องแมวก็ออกย่าง จอบนก เขานกจอก แต่ว่าก็บ่ลงมาจักตัวดอกนก ไปละ ย่างไปทางอื่นละ นั่งจอบอยู่โดนเติบ บ่มีนกแล้วก็ไป เบิ่งลมหนาวครับ ลมหนาวมื้อนี้กำลังมาครับ ลมหนาวแฮงคักบ้านเฮา อากาศเป็นท้องฟ้าแจ่มใสครับ ท้องฟ้าแจ่มใสดี แต่ว่าลมหนาวแฮงครับ ลมมื้อนี้แฮง แฮงกว่าซุมื้อ เบิ่งจากการพัดมาของใบไม้ตามบ้านครับ ลมแฮง มื้อนี้ลมแฮง คาดว่าลมหนาวคงสิลงมาหลาย ลงมาอยู่ มื้ออื่นก็คือสิลงมาอยู่หลายมื้ออยู่ครับ ลมหนาว อากาศสิเย็น ทางอีสานนี่อากาศสิเย็นนะครับ เพราะว่าลมหนาวมื้อนี้รู้สึกว่ามาแฮงมื้อนี้ ลม อากาศก็เป็นสีเย็นๆ นะครับมื้อนี้ ทางภาคอีสานครับ ก็ได้นั่งฟิงแดดยามมื้อเช้าอยู่ครับ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นครับ นั่งฟิงแดดอยู่มื้อนี้ ลมเริ่มมา ลมหนาวมาจากจีนครับ